อยากมีแฟนใหม่ยัง ไอ้ป๊อปมึงโสดอยู่ป่ะ
ผมก็โสดครับโสดอยู่ครับ
เอาไหม เอามึงพักจริงๆนะมึงอย่าให้กูรู้มึงไปมีแฟนใหม่นะกูตบเลยนะอีเบส เออเวลากูเตือนอะเชื่อบ้าง
หลังจากที่มีการเลิกกันนะคะของสาวเบสกับหนุ่มตงตงไปค่ะคุณผู้ชมก็สาวเบสเนี่ยก็มีการออกมาเปิดใจครั้งแรกค่ะถึงกรณีการเลิกกันถือว่าเป็นการยุติความรักแบบจบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าพ่อของฝ่ายหญิงเนี่ยมีการออกมาฉะฝ่ายชายค่ะแบบที่เรียกได้ว่าใส่กันยับแฉกันหมดเปลือกค่ะคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยก็มีการโพสต์คลิปนะคะที่มดดำคชาภาเนี่ยไปถ่ายทำรายการค่ะแล้วก็มีการพูดคุยกับสาวเบสนะคะว่า เมื่อตัวแม่หาแฟนให้ตัวลูกจะเป็นยังไงไปดูกันนี่คือสิ่งที่ข้อความเขาโพสต์ไว้นะคุณผู้ชมโดยในคลิปเนี่ยก็จะมี มดดำค่ะที่ตั้งคำถามถามสาวเบสในหลายๆข้อสงสัยนะคะว่า ถ้าหาแฟนให้ใหม่คนหนึ่งเนี่ยจะเอาไหมสาวเบสก็ตอบนะคะคุณผู้ชมบอกว่าอย่าพึ่งให้หนูพักก่อนก่อนที่มดดำเนี่ยจะชี้หน้านะคะคุณผู้ชมบอกว่าพักจริงๆนะอย่าให้รู้ว่ามีแฟนใหม่นะโสดไปนะเตือนน่ะเชื่อบ้างนี่คือสิ่งที่มดดำพูดเอาไว้ในคลิปนะคะคุณผู้ชมก็ทำให้ชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์นะคะบอกว่า มดดำเนี่ยคงเป็นห่วง คงจะไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับผู้ชายคนนี้ สาวเบสเนี่ยหลงเชื่อใจไว้ใจ แล้วก็บอกว่านานๆเนี่ยจะเห็นคุณมดดำอยู่ฝั่งผู้หญิงนะคะผู้ชายคนนั้นเนี่ยคงจะสุดจริงๆอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ที่เข้ามานะคุณผู้ชมแล้วก็มีการถามนะคะถึงช่วงเวลาการเลิกกันค่ะสาวเบสก็บอกว่า ช่วงสงกรานต์นี่แหละแล้วก็มีการถามถึงสาเหตุว่า เอ่อทำไมถึงเลิกกันแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมีการเคลียร์กันไหมสาวเบสก็ตอบเลี่ยงๆนะคะบอกว่าเราได้เรียนรู้แล้วก็ครั้งต่อไปเนี่ยก็จะเลือกดีๆค่ะคุณผู้ชมนี่คือสิ่งที่สาวเบสเนี่ยตอบ โดยในรายการเนี่ยก็จะมีการเปิดไพ่ค่ะของหมอดูชื่อดังค่ะคุณผู้ชมเรื่องของความรักมดดำเนี่ยถึงกับลั่นออกมาเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเอ่อเขามีการเปิดไพ่ แล้วมดดำเนี่ยพูดว่าเป็นกูเนี่ยกูเบรกมันไม่ดีมันเป็นใบที่แย่แถมยังทักจากไพ่นะคะว่าทำไมผู้ชายเยอะจังชีวิตนี้แพ้ผู้ชายตัวขาวนี่คือสิ่งที่ คลิปเขาปรากฏออกมานะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมอยากจะติดตามรายการแบบเต็มๆนะคะก็สามารถรอติดตามได้ในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ค่ะเราก็จะได้รู้รายละเอียดต่างๆนะคะกับประเด็นของการเลิกกันของสาวเบสกับหนุ่มตงตงค่ะคุณผู้ชมคะ